นอนนอนคุก
ย อ้วนเย็ดแหมม
เย็ดแม่ตัวแค่นี้สักลายเหี้ยอยากมีกูนะ
ควย วัดควยกูไหม
มาวะ
มาว่ะ
ตัว
เย็ดแม่
แค่นี้
อีกี้โดนกูเย็ดแล้วอ่ะ
ตัวแค่นี้สักลายเหี้ย
แหละและคุยเลยอ่ะ เย็ดไม่ขอด
พ่ อแม่มันคงจะสบายนะไอ้เหี้ย
แหมใครจะไปอ้วนเหมือนมึงไงไอ้สัตว์ ฮะ
มึงอายุเท่าไหร่เนี่ยขอเตะหน้าทีดิ
12 12เนี่ยอยากโดนตรงนี้อ่ะ อยากโดนตรงนี้ สักทีว่า สักทีว่าแหม่มเบิ้ลรัก แอะแหม่ม
เอาจริงนะเด็กเด็กน้อยเด็กอะไรอย่างเงี้ยกูยิ่งไม่อยากมีเรื่องอยู่นะ
ขอโทษแล้วกันขอโทษแล้วกัน มึง มึงทำอะไรมาทำไมคิ้วมึงหายวะ
เย็ดหีแม่มึงกูเลยไปบวชให้เย็ดจนตายอ่ะ
อ่ะ อ่า
แม่มึงโดนเผากูเลยไปสึกให้
อ่าศึกพ่อต้องบวชไอ้สัตว์
เลยไม่เย็ด เอาเหรอกูพูดผิด
พระใส่เกงในวะแถวบ้านอ่ะ
ก็ถามพ่อมึงอะทุกวันนี้กูก็ไม่ใส่
อ่ะ <laughs> กูว่าแล้วควยไม่มีเลยไม่ใส่
ไอเวนนี่ไปกับตีนไอ้เหี้ยฟันเหลือเม็ดถั่วงอก